สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจจะทำเป็นเมนูง่ายๆนะครับ วัตถุดิบก็มีเป็น ผักกวางตุ้งฮ่องกงนะครับ ถัดมาก็เป็นหมูสามชั้น น้ำตาลทราย กระเทียม ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม วิธีทำขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะเอาหมูสามชั้นไปเจียวให้เหลืองกรอบก่อนนะครับ แล้วค่อยนำมาผัด ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ เพราะหมูสามชั้นที่ผมใช้เป็นหมูสามชั้นที่เขาเนื้อแดงเยอะ นะก็เลยต้องใช้น้ำมันช่วยหน่อยนะครับ เอาหมูลงรวนเลยครับ จะเรียกรวนก็ได้จะเรียกเจียวก็ได้นะครับ แต่ต้องรอให้กระทะร้อนก่อน พอหมูเราเปลี่ยนสีเราก็จะหรี่ไฟลงใช้ไฟอ่อนนะครับ ทีนี้ ก็จะรอให้หมูเราเหลืองกรอบนะครับ หลังจากที่หมูสามชั้นของเราเหลืองกรอบดีแล้วนะครับ เราก็นำกระเทียมลงเจียว ใช้น้ำมันที่เราได้จาก เจียวหมูสามชั้นเนี่ยครับ หอมมาก เทียมเราหอมแล้วครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผักกวางตุ้งฮ่องกง ให้เราปรุงรสด้วย ซอสปรุงรสครับ เล็กน้อยแล้วก็ซอสหอยนางรมเราจะใช้เยอะหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ ผัดครับ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย จริงๆแล้วผัดผักพวกนี้ต้องใช้เตาที่ไฟแรงนะครับ ผมซื้อมาลูกนี้ก็ยังไม่ถูกใจเนาะ ไฟก็ไม่แรง น่ากินครับ เมนูง่ายๆบ้านๆ ผักเนี่ยถึงจะเป็นผักที่ มีร่องรอยถูกเจาะ แต่เราก็ต้องทำการล้าง ถ้ามีด่างทับทิมล้างด่างทับทิมไปเลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ล้างด้วยน้ำเกลือก็ได้ หรือน้ำส้มสายชูก็ได้แล้วแต่นะครับ รสชาติอร่อยเลยครับ พร้อมเสิร์ฟละ แล้วตักใส่จานมาชมหน้าตากัน ครับนี่ก็เป็นเมนูผัดผักกวางตุ้งฮ่องกงใส่หมูสามชั้นเจียว ฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรอง อร่อยครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เที่ยวตามใจ .com ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ